Dassault Rafale M หรือราฟาเลเอ็มถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบประจำกองทัพเรือที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของฝรั่งเศส เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการรบทางอากาศและปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเฉพาะ จุดเด่นที่ทำให้ราฟาเลเอ็มแตกต่างจากรุ่นปกติคือความสามารถในการขึ้นลงบนดาดฟ้าเรือ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าเครื่องบินรบทุกลำจะทำได้ ราฟาเลเอ็มได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Dassault Aviation ของฝรั่งเศสในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสงครามสมัยใหม่ กองทัพเรือฝรั่งเศสต้องการเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจได้ครอบคลุมทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายทางบก การป้องกันกองเรือรวมถึงการลาดตระเวนทางทะเล และต้องมีความยืดหยุ่นสูงในการทำงานจากเรือบรรทุกเครื่องบิน Charles de Gaulle ซึ่งเป็นหัวใจหลักของกองทัพเรือฝรั่งเศส สิ่งที่ทำให้ Dassault Rafale M น่าสนใจอย่างยิ่งคือความสามารถแบบ Omnirole หรือการทำได้หลายบทบาทในเครื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการต่อสู้ในระยะประชิดการทิ้งระเบิดโจมตีภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรุ่นเครื่องบิน ทำให้กองทัพเรือฝรั่งเศสมีความคล่องตัวสูงมาก หนึ่งในความท้าทายใหญ่ขององค์การออกแบบเครื่องบินรบประจำกองทัพเรือคือความแข็งแรงของโครงสร้างเนื่องจากการขึ้นและลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินนั้นโหดร้ายและมีแรงกระแทกสูงราฟาเอลเอ็มจึงถูกเสริมโครงสร้างให้ทนทานกว่ารุ่นภาคพื้นดิน มีระบบตะขอเกี่ยวสำหรับการลงจอด ระบบล้อที่แข็งแรงขึ้นและปีกที่สามารถรับแรงลมแรงแรงกลางทะเลได้เป็นอย่างดี ในด้านขุมพลังราฟาเลเอ็มใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่แบบ Snecma เอ็ม แปดสิบแปด ที่ให้แรงขับมหาศาลสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมค หนึ่งจุดแปด หรือเกือบ สอง เท่าของความเร็วเสียงและยังมีความสามารถในการบินขึ้นจากดาดฟ้าเรือโดยใช้ระบบเครื่องยิงแบบ air catapult ทำให้ไม่ต้องใช้รันเวย์ยาวเหมือนเครื่องบินทั่วไป นอกจากความเร็วแล้ว Dassault Rafale M ยังมีระบบเรดาร์ล้ำสมัยแบบ อาร์ บี อี สอง ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน มีระบบการสื่อสารและการรบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้เครื่องรอดพ้นจากการถูกตรวจจับหรือถูกล็อกเป้าโดยขีปนาวุธของศัตรู และที่สำคัญคือระบบการยิงอาวุธที่หลากหลายตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และไกล ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ไปจนถึงจรวดโจมตีเรือทำให้ราฟาเลเอ็มมีศักยภาพโจมตีทั้งทางบกและทางทะเลได้ในทุกสภาพแวดล้อม อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามคือความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรราฟาเอลเอ็มได้รับการออกแบบให้เข้ากับระบบ เอ็น เอ ที โอ ทำให้สามารถบินร่วมภารกิจกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา หรือชาติพันธมิตรยุโรปได้อย่างไร้ปัญหาจุดนี้ทำให้ฝรั่งเศสมีความยืดหยุ่นในการเข้าร่วมปฏิบัติการนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นในตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือหรือแม้กระทั่งมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก หากพูดถึงสมรรถนะในการรบจริง Dassault Rafale M ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วในการปฏิบัติการจริงหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนการโจมตีในอัฟกานิสถาน การแทรกแซงในลิเบียรวมถึงการปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางเครื่องบินเหล่านี้ถูกปล่อยจากเรือชาลส์เดอกอลและสามารถทำภารกิจได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง กองทัพเรือฝรั่งเศสใช้ราฟาเลเอ็มเป็นกำลังหลักแทนเครื่องบินรุ่นเก่าอย่างซูเปอร์อีเทนดาร์ที่ปลดประจำการไปแล้วความสำเร็จของเครื่องบินนี้ทำให้ประเทศอื่นๆให้ความสนใจเช่นกันเช่นอินเดียที่ได้เลือกราฟาเอลเอ็มสำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ไอ เอ็น เอส วิแครนถือเป็นก้าวสำคัญของฝรั่งเศสในการส่งออกอาวุธทางทะเล สิ่งที่หลายคนชื่นชมเกี่ยวกับ Dassault Rafale M คือการเป็นเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่ทันสมัย แต่ยังมีความสมดุลระหว่างความเร็วความคล่องแคล่วและพลังการโจมตีขณะที่คู่แข่งอย่าง เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet ของสหรัฐอเมริกาหรือ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า เค ของรัสเซียก็มีสมรรถนะที่ดีแต่ราฟาเลเอ็มกลับโดดเด่นในเรื่องความอเนกประสงค์และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายรูปแบบในหนึ่งลำ หากพูดถึงด้านเทคโนโลยี cockpit ราฟาเอลเอ็มใช้ระบบ Glass Cockpit ที่ทันสมัยจอภาพดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้นักบินสามารถควบคุมอาวุธและระบบการบินได้ง่ายขึ้นพร้อมระบบ Helmet Mount Display ที่นักบินสามารถเล็งเป้าหมายเพียงแค่มองไปยังทิศทางนั้น เพิ่มความได้เปรียบในสถานการณ์ต่อสู้กลางอากาศ นอกจากนี้ราฟาเลเอ็มยังมีระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้เพิ่มรัศมีปฏิบัติการได้อย่างมาก นักบินสามารถบินต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงโดยไม่ต้องกลับไปยังฐานทัพหรือเรือแม่ทันที สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในปฏิบัติการทางทะเลที่มักอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ เมื่อมองภาพรวม Dassault Rafale M ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบประจำกองทัพเรือเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมการบินฝรั่งเศสที่สามารถสร้างเครื่องบินที่แข่งขันกับมหาอำนาจทางทหารอื่นๆได้อย่างทัดเทียมและยังพิสูจน์ให้เห็นว่าในโลกปัจจุบัน เครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นและทำภารกิจได้หลากหลายคือคำตอบที่ดีที่สุด กองทัพเรือฝรั่งเศสยังคงลงทุนพัฒนาและปรับปรุงราฟาเอลเอ็มอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่การปรับปรุงระบบอาวุธและการเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์เพื่อให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงทันสมัยและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ Dassault Rafale M ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินประจำเรือบรรทุกที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะมันสามารถผสมผสานความแข็งแรง ความคล่องตัวและเทคโนโลยีการรบล้ำสมัยเอาไว้ในลำเดียว และยังเป็นกำลังหลักที่จะรับใช้กองทัพเรือฝรั่งเศสไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า สำหรับผู้ที่ติดตามข่าวสารด้านการทหารการได้เห็น Dassault Rafale M ปฏิบัติการบนเรือชาลส์เดอโกลถือเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นและเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศฝรั่งเศสยังคงรักษาสถานะของตนในฐานะหนึ่งในมหาอำนาจทางทะเลของโลกได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะในปัจจุบันหรืออนาคต